สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ กับเหรียญรูปไข่นะครับหนึ่งลังในรุ่นสองพิมพ์นะครับ พิมพ์เต็มองค์และพิมพ์ครึ่งองค์ครับ กับรุ่นนะโมพุทธายะมหาอุดสองครับโอ้โหนะโมพุทธายะมหาอุดสองนะครับ รุ่นนี้ก็จะแยกเป็นลังธรรมดาและลังนำเลิกนะครับ ที่ไปดูวันนี้จะเป็นลังธรรมดานะครับ กล่องสีฟ้าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างต่างๆเลยนะครับ รุ่นนี้ก็ถ้าเป็นนำเลิกเนี่ยจะสร้างมาสามสิบเก้าลังนะครับ แล้วอันนี้เป็นลังธรรมดานะครับ ทีมงานบ้านพระเครื่องเป็นผู้จัดสร้างนะครับ นี่ครับใบรายการนะครับโอ้โหข้างหลังก็เป็นเสือนะ เดี๋ยวผมขอกล้องขึ้นนิดนึงนี่ครับข้างหลังก็โอ้โหข้างหลังก็จะเป็นเสืออย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญจริงอีกทีนะครับ นี่ก็พิมพ์ครึ่งองค์กับพิมพ์เต็มองค์นะครับใบรายการหนึ่งลังนะครับ การันตีเนื้อเงินสามเหรียญนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อนวะด้วยนวะมีแค่เหรียญเดียวนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อปากกาซาติน ทองทิพย์ซาตินนะครับ ฉนวนผิวลุง ทองแดงซาตินนะครับอัปปาก้าซาตินนะครับ นี่อาบเงินนะครับ ก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยรายการเลยนะ รายการละหนึ่งเหรียญนะครับ ก็เป็นลงยาสีต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงซาตินด้วยนะครับ เนื้อต่างๆมากมายเลยนะครับนี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายการเหรียญจริงกันเลยดีกว่านะครับ เหรียญจริงสำหรับรุ่นนี้ก็ วันนี้มีแบ่ง เอฟ ซี ด้วยนะ ใครสนใจก็เอาไปรุ่นละหนึ่งร้อยบาทพอนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้หนึ่งซีนหนึ่งรุ่น นี่ซีนเดิมหนึ่งรุ่นแล้วกัน ผมชอบผมว่าอัปปาก้าซาตินสวยนะครับ แต่แกะมาเจออัปปาก้าซาตินไม่ไม่กี่องค์เองนะครับ เดี๋ยวขอให้เจอเด็ดๆแล้วกันอัปปาก้าโอ้โห เป็นทองแดงซาตินครับ ข้างหลังจะเป็นเสือนะครับ เสือ เสือ โอ้โห เสือตะปบซับเลยเนี่ยดูครับข้างหลังนะครับ เป็นเสือนี่ดูเหรียญนี้ก่อนเลยหมายเลขสองสองสามนี่ครับ ต่อโค้ดทีมงานบ้านพระเครื่องนี่คือเป็นรูปศาลาแล้วก็มีรูปบอใบไม้นี่ครับ มีรูปบอใบไม้อยู่ในศาลานะครับ โอ้โห เสือก็ชัดนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่คล้ายๆเสือตะปบซับเลยนะครับอักขระเลขยันเยอะเลยนะครับ ด้านหน้าก็โอ้โหอันนี้พิมพ์เต็มองค์ครับ ข้างบนเขียนว่านะโมพุทธายะนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่ สองห้าหกสี่จังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ก็ดูได้หลายมุมดูนะครับ ก็ลงยาค่อนข้างจะสวยนี่เป็นพิมพ์นั่งเต็มองค์เหรียญรูปไข่นะครับ ปีสองห้าหกสี่กับเหรียญนะโมพุทธายะอาวัดความกว้างหน่อยนะครับ เหรียญรูปไข่พิมพ์เต็มองค์ เหรียญรูปไข่พิมพ์เต็มองค์ก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สาม สามจุดแปด เซนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับก็สังเกตได้ชัดเจน เดี๋ยวพิมพ์เต็มองค์ผมมีอีกอ่าพิมพ์เต็มองค์ก็จะมีนี่ด้วยครับ เป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับทองทิพย์ซาตินนะครับ ก็ต่อโค้ดตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรนะครับพื้นแดงขอบดำนะครับ นี่พื้นแดงขอบดำแล้วก็มี นี่ครับพิมพ์เต็มองค์ผมมีเต็มองค์มีแค่สาม สามเหรียญครับที่เปิดเจอ ก็เป็นลงยาจีวรพื้นส้มนะครับขอบขาวนี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงซาตินโอ้โหหมายเลขห้าห้าด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูรายการพิมพ์ครึ่งองค์เลยพิมพ์ครึ่งองค์ก็จะส่วนใหญ่ก็จะได้เนื้อปากก้าซาตินด้วยนะผมครับนี่ครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าโอ้โห โอ้โหคมชัดลึกเลยโอ้โหเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินครับลงยาจีวรพื้นเหลืองขอบน้ำเงินครับข้างบนก็เขียนนะโมพุทธายะขอบข้างเป็นเกลียวเชือก เป็นป้องอ้อยนะครับขอบข้างเป็นป้องอ้อยเหรียญเต็มองค์ก็ เป็นป้องอ้อยเหมือนกันแต่ป้องย่อยอ้อยใหญ่กับป้องอ้อยเล็กเหรียญเท่ากันไหมเนี่ย โอ้เหรียญขนาดน่าจะเท่ากันด้วยนะเนี่ยเดี๋ยววัดดูนะครับ อันนี้โอ้โห แกะบล็อกได้ได้คมเลยนะครับสวยเลยนะเหรียญนี้ข้างหน้าข้างหลังก็เป็นโอ้โห ข้างหลังก็เป็นโค้ดเดียวกันนะครับอัปปาก้าซาตินนี่ครับเป็นเสือเหมือนกัน อักขระเลขยันครบมาในวัดความกว้างของเหรียญพิมพ์ครึ่งองค์ให้ด้วยนะครับเมื่อกี้เราได้สองจุดสองจุดเก้าใช่ไหมครับ พิมพ์ครึ่งองค์ก็โอ้โหเฮ้ยพิมพ์ครึ่งองค์ใหญ่กว่าเล็กน้อยแล้วเนี่ย พิมพ์ครึ่งองค์ประมาณสามเซนครับ พิมพ์ครึ่งองค์ประมาณสามเซน กว้างประมาณกว้างยาวเท่ากันนะประมาณสามจุดแปด แต่พิมพ์ครึ่งองค์น่าจะสองจุดเก้าใช่ไหมที่เราวัดเมื่อกี้นี้ใช่ไหม ก็สูสีกันนะ <laughs> อ่าอ่าต่อไปครับนี่อ่าโอ้โหอัปปาก้าสวยอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อโอ้โหอัปปาก้าลงยาจีวรพื้นเขียวขอบน้ำเงินครับ โอ้โหบล็อกคมชัดลึกเลยนะดูครับ โอ้โหเกษาเห็นชัดดวงตาชัดเลย นะครับต่อไปครับเป็นอัปปาก้าลงยาจีวรพื้นม่วงขอบ น้ำเงินนี่อัปปาก้าซาตินนะครับ นี่ติดใบรายการชัดเจนรายการที่สิบเจ็ดนะครับและ ลงยาเหลืองดูไปแล้วนะครับนี่ ลงยาเหลืองดูไปแล้วแล้วก็จะมีของเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับนี่ทองทิพย์ลงยาจีวรพื้นแดงขอบม่วง นี่ครับทองทิพย์ลงยาแดง เนื้อทองทิพย์นะครับทองทิพย์ก็ต่อโค้ดตัวเดียวกันเช่นเดียวกัน เราจะมีนี่ครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรพื้นเหลืองพื้นม่วงขอบเขียวขอบแดงนะครับนี่ ให้ดูกันไปใคร เช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็มีแบ่งปันเล็กน้อยนะครับสำหรับหลวง พ่อพัดนะครับบุญญากาโมรุ่นนะโมพุทธายะมหาอุดสองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมชอบลงยาลงยาเหลืองมากเลยโอ้โห สำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภสวัสดีครับ